เจริญพรท่านผู้ชม เอฟ ซี วัดนิคม Channel ฝรั่งวาวันจุมชนธรรม ในคลิปนี้มาเบิ่งต้นทุเรียนอัปเกรดต้นทุเรียนบ่ได้อัปเกรดหลาย เดือนแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวปีใดๆตั้งแต่ เบิดหน้าหนาวมานี่ต้นทุเรียนต้นนี้งามกว่าหมู่ มันกำลังให้น้ำเลย ให้น้ำ ฮ้อนๆสิยังบ่ซิเนี่ยหน้าแล้งมื้อปีนี้สิยังบ่ต้นทุเรียนน่ะ อากาศร้อนจังซี้ อากาศร้อนท่านผู้ชมนี่ อากาศร้อนสิยังวะเนี่ยให้น้ำสปริงเกอร์เด้อนี่ท่านผู้ชม สปริงเกอร์น้ำประปา สปริงเกอร์น้ำประปาบ่แม่นน้ำหนองน้ำประปา โสเสียน้ำประปา ค่าน้ำประปาท่านผู้ชมนี่ สูงสองเมตรกว่าแล้ว เก็บจะอายุสองปีท่านผู้ชมเนี่ยปีเจ็ดแปดเดือนแล้ว จะเป็นสองปีแล้ว คลิปนี้เบิ่งการ หดน้ำทุเรียน เป็นจั่งใดสิยังสิรอด ใส่ปุ๋ยมาเรื่อยๆ มื้อนี้ก็สิฉีดฮอร์โมนให้ให้ใบ ให้ใบเขียวใบงาม ท่านผู้ชมนี่ สปริงเกอร์น้ำ ลำต้นก็นิ้ว เหยียบนิ้วนึงแล้วนิ้วกว่าแล้ว ท่านผู้ชมนี่ เบิ่งใบก็มีแนวมะเมาะเนาะอันแมงมากัดอยู่ เชื้อราบ่ต้องลงโดดว่าเชื้อราเนี่ย เชื้อราลงบ่บ่ลงดอกท่านผู้ชม นี่ก็ นี่ตัวนี้ก็เริ่มฟื้นฟูตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ ถือเชื้อราลงตัดยอดตัดดอกเลย เป็นทุเรียนต้นโพเลยท่านผู้ชมตัวนี้ นี่ก็เห็นมา อัปเกรดให้เบิ่ง ทุเรียนหมอนทองอายุ เกือบสองปี เกือบที่สองปีแล้ว นี่ก็ คลิปนี้ก็มา อัปเกรดทุเรียนให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ติดตามปลูกทุเรียนมือใหม่ท่านผู้ชม ปลูกทุเรียนมือใหม่ ยังบ่ทันชำนาญ จัง ยังบ่ทันได้รู้ว่าจะเป็นจั่งใด ยังจะรู้เป็นจั่งใด ปลูกทุเรียนมือใหม่ ทุเรียนมือใหม่สิเป็นจั่งใดก็ สิรอดสิหยังก็คอยติดตามไปเรื่อยๆเด้อสิอัปเดตเรื่อยๆคลิปนี้สิอัปเดตนี่มามื้อนี้ก็วันที่สิบสามมีนา อากาศร้อนๆมาหดน้ำช่วงตอนเย็นๆตอนเย็นๆที่ หดน้ำซุมื้อ หดน้ำซุมื้อให้ดินซุ่มอยู่เรื่อย ให้ดินซุ่มอยู่เรื่อยท่านผู้ชมเนี่ย คลิปนี้ก็เบิ่งกันยาวๆเด้อ ผู้ใดมี คำแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้เด้อปลูกจั่งใดรดน้ำจั่งใดก็ อันนี้บ่อาตมาบ่มีความรู้เรื่องปลูกแต่ว่ามักปลูกมักกินทุเรียนซื่อๆนี่ก็ ฝาก ท่านผู้ชม เอฟ ซี วัดนิคม Channel กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ในท้ายที่สุดนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ ให้มีความสุขความเจริญอาชีพก้าวหน้าการงาน สุขภาพกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนเด้อขอเจริญพร